พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้อแล้วพี่น้อง นี่ โตแรกแหกหมานพี่น้อง กำลังออกเลย โอ้ นี่พี่น้อง จักจั่นอ่อน นี่ นี่ อยู่ในอันนี้เลยนี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง แต้มที่สองพี่น้อง กราบสบายดีเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนอีกคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกันยามค่ำๆ อีกคือเก่า มื้อนี้บ่าวพรว่าสิพาพี่น้องไปหาเยื้องแมงจักจั่น หรือว่าไต่แมงจักจั่นอ่อนพี่น้อง ว่าสิหมานหรือบ่หมาน มื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้อง หลังจากบ่ได้ไปเยื้อง โอ้ ก็หลายวันนี่แหละพี่น้อง เห็นลุงจอยเพิ่นว่ามันออกพอได้จับอยู่เพิ่นว่า บ่าวพรก็สิลองไปมื้อนี้ จั่งใดก็ไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้อง ไป พ้อกันอยู่หมายเด้อพี่น้อง มาพี่น้อง มาพี่น้อง ตอนนี้บ่าวพรก็มาฮอดป่าแล้วเนาะพี่น้อง ฮอดหม่องฮอดหมาย เฮาสิเยื้องเด้อ นี่แหละพี่น้อง ก็อยู่นำป่าหมากม่วงนี่พี่น้อง มาหาเยื้องเบิ่ง ว่าสิหมานหรือบ่หมานก็ลุ้นไปนำกันพี่น้องมื้อนี้ โอ้ พี่น้อง พ้อแล้ว พ้อแล้ว พ้อแล้วพี่น้อง นี่ โตแรกแหกหมานพี่น้อง กำลังออกเลย โอ้ นี่พี่น้อง จักจั่นอ่อน มาพี่น้องมา ไล่แล้วพี่น้อง ตัวแรก ไปกันต่ออีกพี่น้อง โอ้ มาผ่านมาสองต้นก็พ้อแล้วพี่น้อง ต้นนี้มีบ่ต้นนี้ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง นี่ นี่ อยู่ในอันนี้เลยนี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง แต้มที่สองพี่น้อง มันอยู่ใน เขาซ่อมง่าม่วงเนาะพี่น้อง โอ้โห ต้นนี้ก็มีพี่น้อง ต้นนี้ก็มี นี่พี่น้อง โอ้ย แต้มที่สามเลยพี่น้อง นี่ มื้อนี้จักจั่นออกเด้อพี่น้อง จักจั่นออกพี่น้องมื้อนี้ ไปกันต่อพี่น้อง มันก็สิมืดแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าตอน นี่พี่น้อง โอ้ ต้นนี้ก็มีพี่น้อง นี่ อยู่สูง สูงเติบตัวนี้ สี่แต้มเลยพี่น้อง โอ้ นี่อีกพี่น้อง นี่ หา เอ้า ลุ้นไปนำกันพี่น้อง โอ้ พ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง อยู่ต่ำๆ เลย โอ้ พี่น้องเอ้ย แต้มที่ 6 บ่าวพรก็เอาขวดมา คันเต็มนี่ก็หรูเลยพี่น้อง เต็มนี่ก็ระดับ 30-40 เลย เต็มขวด โอ้ ทางนี้ก็มีพี่น้อง นี่ นี่เด้อพี่น้อง จักจั่นอ่อนมันสิอยู่จังซี่ พี่น้องเคยเห็นบ่พี่น้อง นี่ ห้อยต้องแต่งอยู่ โอ้ ต้นนี้พี่น้องบ่พลาด นี่พี่น้อง พ้ออีกแล้ว กำลังลอกคราบพอดี โอ้ พี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ย สวยงาม จักจั่นอ่อนพี่น้อง แนวแซ่บ ของอยู่ใต้ดินพุ้นนะนี่พี่น้อง จักจั่นนี่ อาหารใต้ดิน นี่พี่น้อง ตัวนี้กำลังสิลอกคราบเลยตัวนี้ โอ้ มันเป็นมันเลยนี่พี่น้อง โอ้ ตัวนี้ขึ้นอยู่ในกอหญ้าพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง เออ มันขึ้น ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้เห็นนี่พี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง อยู่ต่ำๆ เลยตัวนี้ พ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่ มันกำลังสิลอกเลย ໂອ້ ຕົ້ນນີ້ສອງລຽນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໂຕໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຢູ່ເທິງນີ້ໂຕໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ສອງລຽນເລີຍ. ຈັກໄດ້ຈັກໂຕແລ້ວ ບ່າວພອນກໍບໍ່ໄດ້ນັບພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຖ້າໄປນັບຢູ່ເຮືອນພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ບັດຍ່າງແລ້ວພຸ້ນແຫຼະ. ເອີ ໂຕນີ້ຂຶ້ນຢູ່ກໍຫຍ້າ. ໂອ້ ພໍ້ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກຳລັງລອກຄາບເລີຍໂຕນີ້. ກຳລັງລອກຄາບພີ່ນ້ອງ. ໂຕນີ້ຍັງເປັນນາງຢູ່. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ມື້ນີ້ອອກຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ພໍ້ເລື້ອຍໆຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ນີ້ກໍແມ່ນ ກຳລັງຊິລອກຄາບ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນນີ້ສອງໂຕຄືກັນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໂຕໜຶ່ງ ນີ້ກໍນີ້ໂຕໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ໂອ້ ພໍໄດ້ລຸ້ນໄດ້ຈັບຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຕົ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງ ສາມສີ່ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນນີ້. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສອງລຽນກັນເລີຍ. ນີ້ ຢູ່ເທິງອີກນີ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍໂຕໜຶ່ງ ນີ້ກໍໂຕໜຶ່ງ. ໂອ້ ໂຕນີ້ຢູ່ໃນໃບໄມ້ເລີຍ.
ป๊าด พี่น้อง ต้นนี้พี่น้อง เบิ่งต้นนี้พี่น้อง นี่ โอ้ นี่ เลียนกันลาบสาบอยู่พี่น้อง สี่คือกันต้นนี้ อยู่ลุ่มนี่สอง ต้นนี้ก็สี่ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้ โอ้ โอ้ พ้ออีกแล้วพี่น้อง สองพุ้นฟังนี่ นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง มาลุ้นทางนี่ ตอนนี้บ่าวพรก็ได้ไต่มาได้สักพักแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ว่าสิเดินทางกลับแล้วบัดนี้ นี่พี่น้อง ได้หลายเติบพี่น้อง เกือบเต็มขวด เกือบเต็มขวดแล้วพี่น้อง จั่งใดก็ไปลุ้นไปชมกันอยู่เฮือนพุ้นเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็สิมานับเบิ่งว่าสิหมานจักโตมื้อนี้ ไป พ้อกันอยู่เฮือนพี่น้อง มาฮอดเฮือนเนี่ยพี่น้องมื้อนี้ มาสิให้แม่บ้านเพิ่นเท โอ้ พี่น้องได้หลายเติบแล้วมื้อนี้ นี่พี่น้อง ประมาณถ้วยน้อยหนึ่ง พอป่นแหละพี่น้องมื้อนี้ ถือว่าหมาน ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังมันจั่งสิแซ่บเนาะพี่น้อง ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้อง ว่าสิป่นบ่ ป่นใส่หมากม่วง หรือว่าขั่วทอดบ่พี่น้อง มันจั่งสิแซ่บ มื้ออื่นพุ้นแหละพี่น้อง ถ้ารับชมคลิปต่อไปพี่น้อง ว่าบ่าวพรสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ก่อนสิจบคลิปก็ขอฝากแหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้อง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้อง ได้เฮ็ดคลิปอีกต่อๆ ไป นี่พี่น้อง โอ้ มันๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี